มาดูพลัง MG ครับ ดึงถอยหลัง ไปไม่รู้เขา อัพ โอ้ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเกเกเดอร์คนสร้างถนนนะครับผมโอ้ หัวทิ่มครับ เอ้ย ใครก็เคยเนาะน้ำเต็มถังนะตรงนี้มันดินอ่อนๆนะครับเดี๋ยวก็เปิด หน้าดิน ออกนะครับ อันนี้เขารถเขาเที่ยวไอ้รถเปล่าได้ดูดน้ำมาเต็มถังเลยนะ หัวลงก็ล้อหน้าจมบึ๊บก็ติดคานหน้าก็เรียบร้อยนะครับผม ไปหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้นะน้ำเต็มถังแล้วครับ แต่ทำการถ่ายน้ำออกก่อนนะจะปล่อยน้ำทิ้งก็เสียดายนะครับ ไหนคนไหน คนไหน คนไหนครับ
ไม่ติดไม่ติด
คนไหนครับ <laughs>
เอาน้ำมาปล่อยจะได้สูบน้ำง่าย
อันนี้ก็ทำการดูดเอาน้ำนะครับกลัวเสียดายนะปล่อยทิ้งเนี่ยก็เสียดายอยู่นะครับ สายสั้นสำหรับดูดนะครับ ตึ๊บ อันนี้เป็นรถ ไอแอดฟันนะครับ ยางแอดฟันยางมะตอย ก็รถน้ำมันเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ใช้งานดีอยู่นะแต่ว่าอยากว่าเลยนานๆไปมันก็ ของที่เขาใช้กับน้ำมันมาใช้กับน้ำมันก็จะ ความทนทานมันก็ไม่ ทนเท่าไหร่แต่ว่ามันมาติดกับรถครับก็เดินระบบ ใช้ไปก่อนนะครับ ในชอบตรงที่ ระบบวาล์วอยู่ที่เดียวเลยนะครับผม วาล์วปิดวาล์วดูดวาล์วเข้าถังวาล์วสเปรย์เข้าข้างหลังครับ จุดเดียวนะ เวลาดูดก็ไม่ต้องกระโดดขึ้นลงถังนะครับ 16,000 ลิตร ยางแต่ง น่าจะโอ้หมดแล้วยางลมหมดแล้ว ถังนี้จะใหญ่กว่าถังนี้นะครับ รถเกรดก็ ตัวด้านหลังไม่มีที่เกาะนะครับไม่มีที่เกาะสลิงเกาะด้านหน้าเอาเนี่ยเกาะตรงไอ้ เรื่องอะไรตรงนี้สเก็ตดิฟายเขาควายตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวดูดน้ำหมดก่อนนะครับดูดให้หมดเลยแหละจะได้ดึงขึ้นนะครับผม อันนี้ก็โอ้ในก็ทำการดูดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เบาเบาเบา เอ๊ะได้เหรอ มาดูพลัง MG ครับ ดึงถอยหลัง ตอนนี้ไม่มีเวทหลังนะ เวทหลังจักอยู่ใดไม่รู้เขา อัพ โอ้ ยังไม่ทันได้ออกแรงครับ ขึ้นซะแล้ว <laughs> ออกแรงนิดเดียวขึ้นเลย ก็ดูดน้ำออกแล้วเนาะถ้าไม่ดูดน้ำเนี่ยยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เยอะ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 
เต้เราไม่เลิกร้านเลย เต้เราร้านเราไม่ เจอเลยเจอเลย
นะดึงเส้นนี้มาเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ
นี่กลัวอะไร
<laughs> กลัวมันตอด
โอ้มันดีดมัน
ฮะ
ทำไมมันหัวสัก
<laughs> น้ำมันเต็มถังมันเลยล้อหน้าเลยจมมิดเลย
โอ้ย ขับมาดีๆทางยังไง ขับรถยังไงหัวสัก
<laughs>
เพราะว่าขับเล่นนะนั่นน่ะ
ดินมันอ่อนตรงนี้ น้ำมันออกเนาะ เนี่ยน้ำมันออกดี น้ำซับเนี่ย เฮ็ดเฮือนใหม่ติ
โอ้ยเถียงนาน้อย
เฮ็ดเถียงนาน้อย น้อยหรือใหญ่กว่าเดิมอ่ะดิเฮ็ดใหญ่กว่าเดิมอ๋อ
เพื่อให้มันมาตรฐานก่อนคนยกกันเอาเอง